ที่เรื่องราวของคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับเป็นศิลปินใจบุญนะโอ้โหไปเล่นคอนเสิร์ตก็ไปบริจาคซื้อกีตาร์ให้น้องๆโดนชาวเน็ตแซะซะแล้วพี่ตุ๊กกี้
เขาไปหลายพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการใช้จ่ายในโรงเรียนเอ่ยหรือว่าค่าเสื้อผ้าของนักเรียนเอ่ยรวมๆแล้วบางงานนี่ค่าตัวครึ่งหนึ่งเอาให้น้องๆในในสถานที่ที่เขาไปเลยเขาจะไปบุรีรัมย์ให้บุรีรัมย์ไปอุดรไปให้อุดรไปไหนก็ให้ร้อยเอ็ดก็ให้ปรากฏว่ามีคนแซะ
อืม อืม
บอกว่าเนี่ยทำบุญเอาหน้าสร้างภาพเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะว่าการทำบุญทุกครั้งลงโซเชียลตลอดเลยไปเจอเบิ้ลปทุมราชเขาจะเล่าเรื่องนี้เชิญค่ะ
เชิญครับเบิ้ลครับ
ทุกครั้งที่เบิ้ลโพสต์เรื่องการทำบุญกับพี่ก้องเบิ้ลจะบอกเสมอว่าความจนความลำบากมันไม่ใช่คอนเทนต์ความจนความลำบากมันไม่ใช่บันไดแห่งการมาทำกระแสในโซเชียลอยู่แล้วเพราะว่าเราก็กลัวกลัวเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่า
กลัวเรื่องคนตีความผิด
ใช่ใช่ครับเพราะว่าผมก็บอกว่าสุดท้ายแล้วในคำตอบที่ดีสุดคือผู้ที่ได้รับ
แสดงว่ามีคนขอความช่วยเหลือเยอะเหมือนกัน
ผมว่ามีมีมีครับมีเยอะครับบางทีอาจอาจจะเป็นในแชทลับแต่เราไม่ได้อ่านบางทีอาจจะเป็นในคอมเมนต์แต่เอาอ่านไม่ทันเลยเพราะว่าอย่างคนที่ไปดูคอนเสิร์ตเบิ้ลก้องตอนนี้คือเขาไม่ได้ไปดูแค่การร้องเพลงเหมือนเดิมเขาไปดูเราโชว์เล่นมุกเล่นอะไรตี้อะไรต่างๆคำพูดที่ดราม่าบ้างตลกดูรุนแรงมากแต่ทุกคอนเสิร์ตเราจะมีการขอโทษอยู่แล้วครับพอลงเวทีมาแล้วก็เป็นคนปกติทั่วไปเหมือนทุกคนถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับเงินมาทำบุญแล้วก็อยากจะเป็นผู้ได้อยากจะรับตรงนั้นเหมือนกันทุกบาททุกสตางค์ล้วนแต่มีความหมายต่อผู้คนที่ลำบากนะครับถึงจะเป็นเงินร้อยเงินยี่สิบบาทเงินหนึ่งบาทจริงผมไม่ได้ไปทำความดีตรงนี้เพราะไปอ้างอิงต่อหลายๆกลุ่มว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มอื่นไม่ทำไม่มาทำจริงไม่เกี่ยวนะครับผมว่าใครทำได้ก็ทำทำน้อยทำมากยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ทำบุญด้วยกันครับ
วาไรตี้
พอมีก็ให้พอมากก็แบ่งปันนั่นคือวิถีคนที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เขาลงรูปลงอะไรลงคลิปต่างๆให้เห็นเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นแล้วแซะก็แซะไปเพราะฉะนั้นถ้าแซะเบิ้ลปทุมราชแบบนี้พี่ไม่กล้าทำบุญเลยนะเพราะว่าล่าสุดพี่แจกชุดนักเรียนอนุบาลให้เด็กๆครูเป็นสีอ่ะ
อืม ครับ พี่
สองร้อยเซตสองร้อยชุดทั่วประเทศไทยอ่ะ
เออ แจกลูกอมคุณเป็นสีด้วยพี่ตุ๊กกี้
ไม่งั้นไม่กล้าทำแล้วถ้าจะคิดว่าการเป็นคอนเทนต์แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งสิ่งเลยบอกทุกคนถ้าคุณเห็นผ่านตาข่าวใดๆศิลปินดาราคนดังต่างๆเวลาเขาทำบุญคำเดียวสิ่งอื่นใดคำเดียวคือชื่นชมเขาแค่นั้นจบเลยค่ะ
ใช่ อืมส่งกำลังใจให้ทุกภาคฝ่ายนะคร
อืม ครับผั
บ
ม